คนตรงอยู่ยาก คนสร้างภาพอยู่ดี ฟังดูเจ็บนะ แต่ก็จริง ในโลกทุกวันนี้ ความจริงใจมักแพ้คำพูดเพราะๆ ความซื่อมักถูกมองว่าโง่ แต่ความหลอกลวงกลับถูกยกให้เป็นมารยาททางสังคม คนตรงพูดอะไรจากใจ แต่กลับโดนหาว่าพูดแรง พูดไม่รู้จักกาลเทศะ ในขณะที่คนสร้างภาพ พูดแต่สิ่งที่คนอยากได้ยิน ยิ้มในที่สว่าง แต่กัดในที่มืด สุดท้าย คนตรงถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ส่วนคนสร้างภาพได้ทุกอย่างที่ต้องการ คนตรงอาจอยู่ยาก แต่เขานอนหลับสบาย ส่วนคนสร้างภาพแม้อยู่ดี แต่ต้องหลับไปพร้อมกับความกลัว ว่าวันหนึ่งหน้ากากจะหลุด จำไว้นะครับ ภาพสร้างได้ด้วยมือ แต่ตัวตนต้องสร้างด้วยใจ